ใช่นะโอ้โหดูนั่นสิซีน ใหญ่มาก น้องซีน โอ้โห โรงเรียนพี่ซีนเลี้ยงตัวอะไรด้วยเนี่ย
อะไรอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
โคตรใหญ่อ่ะ
แล้วที่โรงเรียนพี่ซีนเขาชอบเลี้ยงไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้อ่ะอยู่ๆมันก็มา
จริงเหรอ
เรียกว่า อะไร
ไม่ว่าน่าจะใช่นะโอ้โหดูนั่นดิซีน ใหญ่มาก เฮ้ยรถกันระวังนะ ระวังนะ โอ้ มันสู้กันมันสู้กัน โอ้มันหนีไปแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว มันหนีไปนั่นเลย เขากำลังก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้
แม่ไม่อยากเข้าเรียนแล้วกลับบ้านกันเถอะ
แล้วเราจะไม่เข้าเรียนได้ยังไง
ไม่ดูดิตรงนั้นไหมอ่ะโคตรใหญ่ อาจจะมาทุบโรงเรียนลูกเมื่อไหร่ก็ได้นะ
งั้นน้องซีต้องรีบวิ่งเข้าโรงเรียนนะลูกจะได้ปลอดภัย
ทำไมคนอย่างนี้เขาไม่แตกตื่นกันเลย
นั่นน่ะสิทำไมมีแต่ครอบครัวเราที่เรามองเห็นอยู่คนอยู่แค่นี้ โอ้ย เอาล่ะน้องซีนถ้าเป็นเราแค่เราที่มองเห็นน่ะเราจะต้องระวังตัวให้มากๆนะ
รถคันเดียวที่ใหญ่ที่สุดดูสิ
จริงเหรอมิซอนกลัวไหมลูก มิซอนไม่กลัวเหรอคะโอ้ยมิซอนกล้าหาญมาก พี่ซีนเตรียมอุปกรณ์ให้ดีแล้วรีบวิ่งไปเลยนะลูกนะ โอเคน้องซอนสวัสดีพี่ซีนยังลูกพี่ซีนจะไปโรงเรียนแล้วสวัสดีไงคะ พี่สวยๆค่ะโอเค อ่ะสะพายดีๆนะลูก
แต่ผมใหม่ไม่กล้าเดินเข้าโรงเรียนเลยแม่
ฮะ
ไม่กล้าเดินเข้าโรงเรียน
ระหว่างไอตัวสัตว์ประหลาดนั่นกับสังผมใหม่น้องซีนอันไหนที่น้องซีนทำให้น้องซีนไม่กล้าเข้าเรียน
ผมใหม่
ทรงผมใหม่เหรอ เฮ้ยแม่ขอส่องดูหน่อยนะว่ามันไปหรือยัง เฮ้ยมันไปแล้วซีนมันไปแล้ว ซีนสู้ๆนะมันไปแล้วลูก ไปเถอะลูกไปเลยโชคดีนะอย่าเจอกันตอนเย็นนะครับ
บ๊ายบาย
ไปลงไปลูก เฮ้ยซีนรีบเข้าไปนะลูก
ปกติ
เอากระติกน้ำไปด้วย รีบวิ่งไปเลยลูก
พี่จีไม่เป็นอะไรหรอกแม่แม่ไม่จังเลยนะ
แล้วน้องซอนเป็นอะไรเนี่ย
น้องชอบโยก
ไปงั้นเรากลับบ้านกันดีกว่านะคะ ว้าย อี ตูดมึก